การแก้ปัญหาของเราเนี่ยคือช่วงฤดูร้อนเนี่ยเราจะต้องปรับสภาพภายในโรงเรือน
ครับ อืม
ให้มีอากาศสัมผัสพอเหมาะพอสม
อืม
คือเข้ามาแล้วเราหายใจสะดวก
ครับ
ลับที่ต้องรู้ เกษตรทันสมัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรับที่ต้องรู้วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอคลองหลวงตำบลคลองหกครับจังหวัดปทุมธานีอยู่กับเกษตรกรรุ่นใหม่ครับคุณอดุลครับสวัสดีครับน้องอดุลครับครับวันนี้เห็นบอกว่ามีเทคนิคดีๆในการทำเห็ดนะให้มันมีผลผลิตทั้งปี
สวัสดีครับ ครับ
ครับผม
เพราะว่าผมเห็นว่าเกษตรกรหลายคนเนี่ยประสบปัญหาในเรื่องของการเพาะเห็ด
ครับ อ่า ใช่ครับ
เพาะแล้วพอเวลาช่วงหน้าร้อนเนี่ย
อ่าฮะ
เห็ดออกน้อย เห็ดไม่ออกหรือว่าช่วงฤดูปกติน่ะเห็ดออกไม่ตามต้องการที่ตัวเองต้องการ
อืม ครับ
เดือนนึงเนี่ยออกมาไม่ถึงสองครั้ง
อืมฮึ
แต่ของเราเนี่ยยังไงก็ต้องทำให้เห็ดเนี่ยเจริญเติบโตได้ทุกๆอาทิตย์
อืม ครับ
เก็บได้อาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้ง แล้วก็เดือนหนึ่งเนี่ยได้ประมาณสี่ครั้ง
อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเก็บได้หนึ่งครั้ง
ใช่ครับ
นะฮะแล้วจะมีตลอดทั้งปี
ใช่ครับ
ไม่มีเว้นวรรคเลย
ไม่มีเว้นวรรคเลยนะครับแต่ที่สำคัญคือ
โอ้โหครับ ครับ
วัตถุดิบที่เราใส่ไปในก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยเราต้องคำนึงถึงเป็นวัตถุดิบที่เป็นอินทรีย์นะครับ
ครับ อ่าฮะ
ไม่มีสารเคมี ตรงนี้บางที่เนี่ยมีสารเคมีปนเปื้อนก็เลยทำให้เชื้อราของเห็ดเนี่ยที่เขาเจริญเติบโตเนี่ยก็หยุดการเจริญเติบโต
อ๋อ อืม อืม
ก็เลยทำให้ช่วงเกิดภาวะเขาเรียกว่าอาการของน็อกเชื้อน็อกก้อน
ครับ อืม
เห็ดก็ไม่ออกไม่เจริญเติบโตแล้วเวลาเราบ่มเชื้อไว้อย่างน้อยเนี่ยครับสามสิบห้าวัน
ครับ อืม อ่าฮะ สามสิบห้าวัน
เมื่อครบ สามสิบห้า วันแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปเปิดเลย
อ่า
เปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าเชื้อเนี่ยเขาเดินเต็มตูดก้อน
อ่าฮะ ครับครับ
สามสิบห้า วันก็จริง แต่เราจะต้องใช้ระยะเวลาอีก
ครับ
ห้า วันให้เขาเนี่ยทำฟอร์มดอกจากตูดก้อนเนี่ย
อืม ครับ
ดันขึ้นมาอยู่ที่ปากก้อนก่อน
ครับอันนี้คือเทคนิคเบื้องต้นเลยใช่ไหมฮะว่าจะต้องมีฝ้านะฮะให้มันเรียกว่าเกือบเต็มทั้งก้อนใช่ไหมฮะค่อยเปิดใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องเลย
ครับผมอันนี้คือหนึ่งเทคนิคนะฮะในการในการที่จะเพาะเห็ดเพื่อที่จะขายหรือว่ากินเองช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันจะมีปัญหาใช่ไหมฮะว่าเห็ดไม่ออกเนี่ยนะฮะเราแก้ปัญหายังไง
ใช่ครับ ครับ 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 การแก้ปัญหาของเราเนี่ยคือช่วงฤดูร้อนเนี่ยเราจะต้องปรับสภาพภายในโรงเรือน
ครับ อืม
ให้มีอากาศสัมผัสพอเหมาะพอสม
อืม
คือเข้ามาแล้วเราหายใจสะดวกหายใจสดชื่น
ครับ
อากาศไม่แห้งเข้ามาเนื้อตัวไม่เหนอะหนะอันเนี้ย
อ่า อืม
สัมผัสแรกที่เราเข้ามาคือรู้แล้วว่าโอเค
อืม
อุณหภูมิได้ แต่ถ้าเข้ามาอบอ้าวร้อนอากาศแห้งควรที่จะต้องรดน้ำทำเป็นลักษณะของสปริงเกอร์
ครับ อืม อ๋อ ครับ
บนหลังคา
อืม
ก็ได้ เปรียบเสมือนเป็นลักษณะของฝนตก
ครับครับ
แล้วก็ปรับบริบทรอบข้างเคียงของโรงเรือนเนี่ยให้มีในเรื่องของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ครับ อ่าฮะ
เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้น
อ๋อต้องเอาต้องเอาต้นไม้อย่างอื่นมาใส่ด้วย
เอาในเรื่อง อ่าใช่ครับ
นะฮะเพื่อให้มันเกิดกระบวนการ
หรือว่าบางบางที่เนี่ยอาจจะเน้นในเรื่องของเอาเป็นพืชที่สามารถไล่แมลงไล่ยุงได้ก็ปลูกตะไคร้หอมรอบๆโรงเรือน
อืม เดี๋ยวก่อนพูดถึง ยุงแมลงแมลงเนี่ยพอเข้าใจได้
ครับ
ยุงนี่มีผลต่อเห็ดเหรอฮะ
ยุงเนี่ยคือมันมันมีมีอิทธิพลที่ว่าเวลามันเข้ามาเนี่ยมันจะมันจะดึงแมลงอื่นเข้ามาด้วย
อ่า อ๋อครับ
พอดึงแมลงอื่นเข้ามาด้วยเวลายุงมันไปแล้วเนี่ยแมลงอื่นมันก็จะมาอาศัย
อืม อืม ครับ
มาไข่วาง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกแมลงหางหนีบหรือว่าจะเป็นตระกูลไรต่างๆ
อ่าฮะ ครับ ครับ
พวกนี้มันเป็นพาหะที่นำเชื้อโรคนำแบคทีเรียเข้ามาก็มาจากตัวยุงเนี่ยครับอันนี้ก็ต้องคำนึง
อืม อืม ครับ
เห็ดจะออกดีไม่ดีก็ต้องขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วย
ครับ
และอันดับสองก็คือ
อ่าฮะ
เมื่อเราปรับสภาพของน้ำของอุณหภูมิได้แล้วจะต้องรู้ในทิศทางของลมด้วย
ฮะ โอเคฮะ
หลักชัยภูมิที่สำคัญ
ครับผม
ก็จะทำให้การเจริญเติบโตของเห็ดเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกัน
ครับแล้วอย่างนี้ถ้าทำตามเงื่อนไขนี้น้องอดุลรับรองว่าในฤดูร้อนหรือฤดูที่เห็ดไม่ออกเนี่ยเห็ดก็จะออกให้เรา
จะออกจะเจริญเติบโตได้ตามที่เราต้องการเลยและที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าอาการของดอกเนี่ยมันไม่ยอมเจริญเติบโตหรือว่าไม่ยอมทำฟอร์มดอกสักทีหนึ่งเทคนิคอีกง่ายๆหนึ่งเข้าไปในครัว
ครับ ฮะ ครับ อ่า ครับ
ไปหาผงชูรสมาสักหนึ่งช้อนชา
ไอ้ยะ
เอาไปใส่ในน้ำเปล่าหนึ่งลิตรยังไม่พอนะครับ
ฮะ อ่า ครับ
ไอ้ที่เรากินเครื่องดื่มชูกำลังกันทุกๆเช้าเนี่ย
กระทิงแดง
อ่าเอาสักหนึ่งฝา
ครับผม อ่า
เทใส่ลงไปเขย่าคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับครับ
อ่าเสร็จแล้วก็นำมาฉีด
อ๋อ
บริเวณที่ปากก้อนฉีดห่างๆรัศมีห่างอยู่ประมาณสักสามสิบเซนติเมตร
เออ ฮะ ฉีดฉีดฉีดนะ
ฉีดผ่านไป
อ่าครับผม
อ่าเช้าแล้วก็เย็นไม่เกินสองวัน
อ่า เห็นผล
ดอกเห็ดเขาจะทำฟอร์มดอกมาเหตุผลก็คือเวลาที่เห็ดเขาไม่ยอมเจริญเติบโตเนี่ยก็คือเขาขาดในเรื่องของตัวกลูโคส
อ่า อ่าฮะ อ๋อ
เพราะบางทีพออากาศมันแห้งเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลได้ทันทีฉีดกลูโคสให้เขาไปเลยเป็นอาหารทางด่วนที่ไปที่ปาก
อ่าฮะ อืม โอเค อ่าฮะ
เขาก็จะได้รับกลูโคสแล้วก็จะเจริญเติบโตออกมาแข็งแรงสามารถดึงสารอาหารที่เราผสมไว้ในก้อนออกมาได้ดีก็จะได้ดอกเห็ดที่ใหญ่ที่อวบแล้วก็ที่ดำสมบูรณ์เอาไปขายได้เอาไปแบ่งปันได้
ครับ อืม ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ และที่สำคัญอินทรีย์ล้วนๆนะฮะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นเคล็ดลับในการเพาะเห็ดนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตทั้งปีนะครับเคล็ดลับวิชาความรู้เหล่านี้นะครับหาชมได้ในรายการคนนำทางซึ่งออกอากาศทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงสิบนาที